เออปืนโหดๆหน่อยดิเพื่อน
สัตว์ไอ้ทีมเรามีปืนด้วยวะ
เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูปืนเอง
กูไปด้วย
จอดทำไมวะ
เล่นหน้าโฮมโปรพอไปหน้าโฮมโปรพออย่าไปไกลนะ
เล่นตรงปั๊มไหมมันมาตรงปั๊มแล้ว
ปั๊มเลย วางหน่อยวาง EMP หน่อย วาง zero point หน่อยเฮ้ยโบร zero point อยู่ไหนเฮ้ย
โอ้กูเนี่ย
วางดิ
ปืนแม่งยิงยางแตกไงไม่เลี้ยเนี่ย
เอามันเข้าไปเอามันเข้าไปเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เออเอาไม่ดีเฮียเอาไม่ดี
ตาย พี่ก่อยาไปกับผม
ตรง EMP
ดีพี่ตึงเลยไง
นะคะ
อ้าว
เนี่ยเราก็ให้ความหวังละ
เหลี่ยมอันนี้เหลี่ยมนะเหลี่ยม นี่ไงบอกว่าเหลี่ยมใช่ไหม
เออดีชุบกูมาโดนยิง อย่าแม่งชุบกูมาโดนยิง โอ้เล็งนุ่นหัวส้มมั่งยิงหัวส้มมั่งเฮ้ย เห็นแล้วปีศาจตื่นแล้ว
ปีศาจตื่น
โอ้เฮ้ย
ปีศาจตื่นไอ้เหี้ย
โอ้ เล็งคนอื่นบ้างเฮ้อปืน เออเฮียดูดิ
ชุบเขามาทรมานปะเนี่ย
ปืนมาค่ะ
เออดีแล้ว
มีเอง
จะตายโอ๊ย
กู
มีเอง
เออดีนักล่ารอยยิ้มว่ะไอ้เฮียกูเป็นนักล่ารอยยิ้มว่ะเออดี ไอ้เฮียแค่มึงลุมถุยน้ำลายกูก็ตายแล้วเนี่ยมึงไม่ต้องยิงกูหรอก
กูอยากรู้
ไอ้หนุ่มชุบปีศาจดิหนุ่ม ก็ได้แค่นั้นแหละมาทีละคน หรือจะเข้ามาทีเดียวให้หมดเลยก็ได้
โอ้โห
พี่โหพี่ เอาจาน
เฮ้ยพี่เปาสู้เขา
พี่สู้เขาพี่ เชาะโอ้
ไอ้มึงซ้อมยิงปืนเหรอเนี่ยเฮ้ย
ชอบยิงปืน
โอ้ ไปซ้อมห้องอื่นนู้น
จะรู้
เออดี เออสนุก สนุก เดี๋ยวโคตรสนุกเลยว่ะ โคตรสนุกเลยเฮ้ย
สนุก
หัวห้องหลับจริงปะครับ
มันจะด่าโคตรมันนะคิดดูดิ
ไอ้เหี้ย แม่งล่าเรายิ้มกูจัดไอ้เหี้ย
น้องเองพี่น้องเองเอ้า
เออดี เฮ้ยลุงยิงผมทำไมตั้งไหนเนี่ยลุง คุณยิงไอ้หัวส้มมั่ง
นั่นเอง
พี่กูตีกูก็ไม่ชุบกูเลย
มาแล้วครับอ้วน
ครับว่า
เอา หนูว่าปืนอะลองไปยิงเป้าไหมพี่ ตามงตามงานอะไรเงี้ยเผื่อพี่จะแบบหายยิงอะไรเงี้ย
ถามจริงไม่ออกกันจริงเหรอ
ไม่มีใครออกก็
คุณไม่ออกเราก็ไม่ออกอะเอา เราสู้ชีวิตกันขนาดไหนเนี่ย
เราจะสู้ต่อไปหนูชุบเองหนูชุบเองหนูชุบเองหนูเองอ้าวไปเล่นไปเล่นเผื่อตายชุบไปก่อน
เออ
อุ้ยจะตีคนชุบเหรอ
ปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
เออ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 
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดจะไม่เกิด
เอ้ยจะปิดตัวชุบค่ะพี่ ขอร้องล่ะพี่หนูบอกว่าถ้าพี่อยากยิง
ไม่ตาย
หนูเองหนูเองหนูเอง
แต่ละเพื่อนรอก่อนเดี๋ยวกูไปชุบเพื่อน
เออมึงเกินไป
แล้วพี่เนี่ย
เออมึงบ่นอะไรย้วน
เอา
กูมาใกล้มึงเลย
งอกยังอยู่แล้วงอก
กูมาใกล้มึงแล้วย้วน
งอกยังอยู่แล้วงอก
โดนกูแน่
นึกว่าตายไปแล้วงอก
โดนกูย้วน
ตื่นมา
หนูหูสาชุบมา
กูอีโก้เอดีกูหมดน้อง
มีอยู่สี่
เอดีหมดฮะ
ตายเหี้ย
สีดำอยู่ไหนวะ สีดำอยู่ไหนวะ
ตัวแข็งนายงอก
เออ
นี่ไงไม้อีโก้ไง
หมด เอาดิเฮ้ยเหี้ยสีดำคืนดิ
หลังตีก็ชุบด้วยนะ
จังหวะนี้ลงหมัดไง
เอาอย่าเพิ่งปิดได้ไหมล่ะ
สีดำเพื่อน love ชุบกูเพื่อน
ตายตาย
เหี้ยเป็นไงล่ะ
ชุบกูเพื่อน
เหี้ยตีเราตายเอา
ชิวชิวชิวเลยชิวชิวเลยชิวเลยชิวเลย
เพื่อนกูช่วยเอ้ย
เหี้ยแล้ว
ไม่โดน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 ยากยากยาก
ตีกูเองเพื่อน
หงอกตายไม่ได้หงอก
ตายดิ ลากโยงเขาดิ
โอเค ตายเลย
เออที่รักโยงเขาก่อน8 วันไหนไอ้เหี้ย
10 วันก็ไม่น่าจบอ่ะ
ไอ้เหี้ย สารสัมพันธ์สารสัมพันธ์จนกว่าจะเป็นแฟนกันอะ
เรามาเป็นคนที่สองไม่ได้นะ
โหดอะไรย้วนเงียบดิ
อ้าว
เพื่อนสวนน้องสวนเพื่อน
ไอ้หงอกมันว่าหนูอ้วนอ่ะ
ไปเพื่อนไป
พี่ไปเอาไอ้หงอกนี่
อุ้ย
เอาหงอกเอาหงอก
นี่ไงพี่ไงเจอน้องผม
ไอ้แก่หมวกแก๊ปอะ เอาไอ้แก่มาดิเอาไอ้แก่มาดิ เอาไอ้หมาแก่มาดิน่ะ ไอ้เคี้ยแม่งมัวแต่คุยกับสาวไงไอ้เคี้ยดูดิ เอ้ยกูว่า4-7เราไหวว่ะเพื่อน
ตายปะเนี่ย เอาปีศาจตื่นนี่แหละ
แล้วปีศาจตื่นแล้ว
<laughs> ปีศาจตื่นนี่
เฮ้ยเกินไปป่ะไอ้เหี้ยมึงไม่เอาให้กูเกิดเลยไง
บอกแค่นี้ เฮ้ยแกตื่นไอ้แกตื่น
อ๋อแล้วเขาต่อยกันแล้วไหม อันนี้หงอกหงอกมานี่นี่หงอก
โอ้ยเหี้ย
นี่คืออะไรครับในคอนเทนต์ คือไม่ออกจากห้องกันเลย
เฮ้ยกูมาแล้วดำเพื่อนมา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 เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยดำ
ห้องกู
ทำหนูอะพี่ดูดิ
ไม่ให้หนูอ้วนอ่ะ
อ้าว พี่เขาว่าหนูอ้วนอะ
เออดี
แล้วพี่กูอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
เออพี่สวยมากพี่ทำปีศาจ
เออดีแล้วปีศาจโดนกด โดนยิงยาวเออดีไม่ได้ลุก
เอ้ยไม่ใช่พี่ทำไอ้งอก
กูเหนื่อยว่ะ
ปีศาจยังไม่ตาย พี่ปีศาจมาพี่ปีศาจมา
ไอ้แก่อยู่ไหนวะไอ้แก่อยู่ไหนวะเอาเอ้ยเอ้ยเพื่อนตายปะน่ะหัวส้มอ่ะ
เอ้ย
โอ้ย ไอ้เชี่ยมึงต่อยยังก็ไม่เคยต่อยเลยเนาะชีวิตเนี่ยเอ้ย
<laughs> ไม่ใช่นะ
เฮ้ย อาแมนค่ะแมนนี่นี่นี่ทำควักไม้ทำควักไม้ด้วยคนนั้นดิควักไม้เหรอไอ้หนุ่ม อื้อหือ
เฮ้ย
มาละชุบละชุบละชุบละ
เหี้ยใครชุบมึงอะ
ใช่ครับพี่ต้องชุบครับ
อ้าว หรอเป็นไร
อ่ะ
โอ้โหกูถามจริง
โอ้มันยังจะลีอีกนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูถามจริงใจมึงทำด้วยอะไรวะ
เหี้ยใจมันทำด้วยเหี้ยอะไรกันวะ
โอ้โหเฮี้ยแม่งเฮี้ยนะเจ้าของห้องเนี่ย
ไอ้สัตว์คือมันไม่กล้าให้เราไปไหนแล้วไอ้เหี้ย